ท่านประธานครับผ่านไปยังท่านรองนายกท่านทราบไหมครับ คำขวัญของตำรวจเนี่ย บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ ที่เป็นคำขวัญของตำรวจเนี่ย แต่ความรู้สึกของประชาชนเนี่ย ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นครับมีความรู้สึกเครียด ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องไปทำงานไปธุระ จะพบเจอกับด่าน นะครับ บนถนน ทางบรมราชชนนีมันมีสามช่องทาง นะครับ ถูกเบียดเบียนไปถึงสองทางครึ่ง ผมใช้ครึ่งสองทางนี้ตำรวจจะตั้งด่าน เมื่อออกใบสั่งหรือใบปรับแล้ว ก็จะให้รถออกรถก็ต้องเบี่ยงออกมา แล้วเป็นทั้งรถใหญ่ บางครั้ง ก็ต้องตั้งล้ำเบียดออกมาถึงเลนที่สามช่องทางที่สาม ท่านประธานครับผ่านไปยังท่านรองนายก ทำไมผมถึงพูดถึงการแก้รัฐธรรมนูญเพราะพรบจราจรเนี่ย มันดึกดำบรรพ์เหลือเกิน มันเก่าดึกดำบรรพ์ได้มีการที่จะคิดจะสังคายนามั่งไหมครับพรบการจราจรเนี่ย นะครับในการตั้งด่านถามผมว่าผิดไหมไม่ผิด เพราะมันเป็นเรื่อง ควบคุม การจราจรให้อยู่ในวินัยอยู่ในกฎหมายของการจราจรอันนี้ไม่ผิดครับแต่เมื่อไหร่ที่ตั้งพร่ำเพรื่อ สามวันตั้งทีสองวันตั้งที หลุดจากด่านหนึ่งก็ไปเจออีกด่านหนึ่งไปซ้ายก็ไปเจออีกด่านหนึ่ง ผมว่ามันไม่ใช่วิธีการครับอันหนึ่งมันเป็นความโชคไม่ดีของประเทศเรา ที่เรามีพรบการจราจรเนี่ย ไปมีสินบนนำจับ สินบนนำจับนะครับจับได้เท่าไหร่ตำรวจมีส่วนแบ่งเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมปฏิบัติการนั้นมีส่วนแบ่ง มันเป็นเรื่องที่ตลก เพราะมีเงินเดือนอยู่แล้ว แล้วเรื่องสินบนนำจับเนี่ยไม่ต้องไปสืบสวนสอบสวนไม่ต้องใช้เงิน เพื่อไปสืบหาสาเหตุของการกระทำผิด จับกันซึ่งหน้า ทำกันซึ่งหน้า ผมอยากตั้งคำถามถึงท่านรองนายกท่านเฉลิมอยู่บำรุง ว่าเมื่อไหร่ ด่านนั้น ให้มีคุณธรรม ให้คิดถึงความยากลำบาก ของประชาชนที่ต้องใช้เส้นทาง
คำถามที่ท่านถามมาเนี่ย ถูกใจผมหลายส่วน โดยเฉพาะเงินรางวัลเนี่ยไม่ควรมี แต่ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็มีกันมาตลอด ทุกที่เกี่ยวข้องยึดถือเป็นหลักปฏิบัติโดยมีสาระสำคัญดังนี้ หนึ่ง ห้ามเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ตั้งจุดตรวจเพื่อจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการจราจรเว้นแต่ เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งหรือแผนงานของหน่วยงานระดับกองบัญชาการเป็นครั้งคราว หลักเนี่ยนะ เขาไม่ให้ตั้งเรื่องตรวจสอบการจราจร ให้ตั้งเรื่องเฝ้าระวังป้องกัน ป้องปรามปัญหาอาชญากรรมและสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่เดินทางครับผมขอตอบข้อแรกเท่านี้ก่อนครับ
มันมีสินบนนำจับ เพราะสินบนนำจับนี่แหละครับ แล้วมีอดีตนายตำรวจท่านหนึ่งซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา บังเอิญบังเอิญท่านติดภารกิจท่านไม่อยู่ในขณะนี้ ท่านบอกผมว่าไงครับ หลับหูหลับตาค่านำจับเดือนหนึ่ง ยี่สิบกว่าล้าน กฎหมายครับพรบการจราจรเนี่ย ซึ่งผมบอกว่ามันล้าหลังแล้ว ประเทศเรากำลังพัฒนา ประเทศเราหวังนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศเรา แต่มาเจอการตั้งด่านอย่างนั้นประชาชนเขาเดือดร้อน เขาไม่ได้สรรเสริญพระคุณหรอก นะครับอย่างที่ท่านพูดการตั้งด่านเนี่ยเพื่อมีการตรวจค้นของผิดกฎหมาย หรือโจรผู้ร้ายอันนี้ผมไม่ว่าครับ แต่อันนั้นอันที่เขาตั้งด่านเนี่ยครับที่เห็นกันโทนโทษมันไม่ใช่ครับ
ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะ ที่ได้สินบนรางวัลนำจับ มันก็จะเป็นแรงจูงใจ ให้ตำรวจบางครั้งก็มีการกลั่นแกล้ง แล้วไปทะเลาะเบาะแว้งกัน เมื่อก่อนนี้กรมตำรวจ ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทย สโลแกนกระทรวงมหาดไทยก็บำบัดทุกข์บำรุงสุข ตำรวจนอกจากจะ เอาขึ้นมหาดไทยแล้ววันนี้ขึ้นสำนักนายก ก็ยังมีหน้าที่ พิทักษ์สันติราษฎร์ ที่ผมบอกว่าขึ้นสำนักนายกเนี่ยขึ้นตรงต่อนายกโดยตรง และผมได้กำกับดูแลงานด้านนี้ ผมจะรับข้อสังเกตข้อเสนอของท่านไปปรับปรุงการทำงานของตำรวจให้ดีขึ้นขอบคุณครับ